เฝ้าอยู่ทั้งคืนแล้วกูไม่ได้นอนทีแหละคืน กูคิดว่าแต่คืน ถ้ากูเฝ้าทั้งคืน กูได้เห็นแตงโมไลฟ์สดแน่ กันนั้นแล้วเฟซบุ๊กแตงโมนั่นแหละ เฝ้าอัปเดตอยู่ทั้งวันแล้วกู เดี๋ยวใจโพสต์ เดี๋ยวใจโพสต์มาข้อมูลแปลกๆ เพนอ่านเลยขนลุกขนพองกู ถึงมึงให้กูหลับพรือล่ะ อีวินมึงถูกเข้าใจไหม ถ้าหลับตากูพลาด ถึงหัวเช้ากูมาแหลงกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง นี่ยังรูดหากันทั้งคืนเลย กูตัดไปตัดมา มึงเข้าใจไหมล่ะ หนึ่งกูนั่งเคล้าแตงโมไลฟ์สดว่าแตงโมต้องไลฟ์สดแน่ กับสองคือเดี๋ยวอัปเดต เพราะว่าทุกๆ 2 ชั่วโมงเขามีการโพสต์คลิป โพสต์ไลฟ์ โพสต์แล้วลบ โพสต์แล้วลบ ตั้งแต่แรกว่า นั่นแหละ ถึงพอเสร็จแล้วพอกูฟังทางนี้แหละ ถึงกูต้องตัดสลับไปฟังอัจฉริยะหลาว อัจฉริยะก็มาอัปเดตหลาว นู่นก็โหมหลาว โหมหลาว กูก็ฟังหลาว กูก็นั่งฟังจนนอนไม่หลับไม่สิ้นนิ่งเลย <laughs> เออ หุงข้าวไปตา พี่เทืองไงไรเรา หุงเอาเองมั่ง แต่ไม่ได้หุงทีวันนี้ นี่ ข้าวก็ไม่ได้หุงให้ผัวทีเลยนะ มันนั่นแหละก็แต่มาหวนอยู่เนี่ย ไปหุงกันตา ไปซื้อแกงปากซอยมากินก่อนไปตา เออ ร้านป้าชิมมาแหละ แป้งหวานมากก็กินกินไปตา เออ กินเออบำรุงผม ถึงนั่นแหละ <coughs> มึงเนี่ย มึงก็มาบ้านแต่หัวเช้า มึงก็ไม่นอนทีกันใช่ไหม ถึงว้าวแหละคืนตกลงคืนหมาหอนว่าในกรุงเทพฯ เขาเลือกตั้ง มาตกลงในหอนเรื่องแตงโมนี่แหละ ไม่รู้พันพรือลาวมึงแหละแต่นะ แต่สำคัญใครที่ ใครเป็นคนไปเล่นเฟซแตงโมนี่กูอยากรู้จังนะ เออ แต่ว่าข้อมูลก็มาหรอยๆ เพนนะ นั่นแหละ เรื่องว่าถ้าห้าคนนั้นไม่แหลงไม่ยอมเปิดปากบนเรือนะ แตงโมจะเป็นคนแหลงเอง นั่นแหละมึงแหละตา